นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงสถานการณ์การแข็งค่าของเงินบาทขณะนี้ว่าได้หารือกับนายวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.อย่างใกล้ชิดและเห็นว่าเป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญมากขึ้นแม้ว่าจะเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของนโยบายการเงินซึ่งต้องมีความเป็นอิสระแต่ในสภาพเศรษฐกิจขณะนี้จะต้องมีการทำงานที่ประสานกันมากขึ้นเพราะเห็นว่าเงินบาทที่แข็งค่ามากเกินไปจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจและเศรษฐกิจไทยคงรับไม่ได้อย่างแน่นอนแม้จะต้องยอมรับว่าการแข็งค่าของเงินบาทส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากเงินโลกที่ผันผวนจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดซึ่งส่งผลทำให้เงินไหลจากที่ต่ำไปสู่ที่สูงทั้งนี้กระทรวงการคลังยังเคารพในความเป็นอิสระของนโยบายการเงินแต่สถานการณ์ขณะนี้จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างนโยบายการเงินและนโยบายการคลังมากขึ้นซึ่งในส่วนของคลังได้มอบนโยบายให้ส่วนราชการไปดูว่านโยบายการคลังจะสามารถช่วยบรรเทาสถานการณ์นี้ได้อย่างไรบ้างเช่นอาจจะให้ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจที่มีความจำเป็นต้องนำเข้าวัตถุดิบเร่งดำเนินการมากขึ้นรวมถึงการเร่งคืนหนี้ต่างประเทศของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบน.ว่าจะสามารถทำได้แค่ไหนซึ่งตรงนี้จะเป็นกลไกเสริมที่มองว่านโยบายการเงินและนโยบายการคลังจะต้องทำงานร่วมกัน
เริ่มจากปัจจัยในประเทศกันก่อนนะครับเรื่องของแนวโน้มการดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศหรือว่า FDI นะครับณตอนนี้เองทาง BOI รวมถึงทางกระทรวงการคลังก็ยังคงทำหน้าที่กันอย่างแข็งขันนะครับในการดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนในภาค real sector ล่าสุดนี้นะครับทาง BOI ก็เปิดเผยว่าได้เดินทางนะครับพร้อมกับคณะของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปรถโชว์ที่ประเทศจีนครับหวังจะดึงดูดนะครับการลงทุนในกลุ่มลงทุนคุณภาพกลับเข้าสู่ประเทศไทย คุณนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์นะครับท่านเลขาธิการ BOI มั่นใจว่าการรถโชว์ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งมีดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกและรัฐมนตรีคลังจะช่วยให้หมุดหมายการลงทุนจากจีนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มไฮเทค supply chain หุ่นยนต์ธุรกิจดิจิทัลและก็การลงทุนร่วมกันด้านพลังงานสะอาดนั้นเกิดตามขึ้นมาครับ BOI เนี่ยเขาจัดงานสัมมนาใหญ่นะครับ Thailand China Investment Forum 2025 ที่นครเซี่ยงไฮ้เพื่อแสดงศักยภาพและก็ความพร้อมของไทยในการเป็นฐานการลงทุนของภูมิภาคพร้อมนำเสนอนโยบายนะครับแล้วก็มาตรการของภาครัฐที่หนุนการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมแห่งอนาคตตลอดจนชี้เห็นถึงโอกาสทางการลงทุนในสาขาต่างๆที่เอื้ออำนวยต่อประเทศไทยโดยมีผู้บริหารชั้นนำของจีนเนี่ยเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งทีเดียวนะครับกว่า 600 คนด้วยกันครับ
ครับปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่มีความท้าทายนะครับเพราะว่านักทุนเองก็พยายามจะมองหาทางเลือกครับที่จะเข้าไปลงทุนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะครับปัญหาสงครามการค้าที่สหรัฐเนี่ยกำลังมีข้อพิพาทกับจีนอยู่นะครับและอีกทางหนึ่งก็คือจีนก็บอกว่าจะพยายามสนับสนุนการผลิตเพื่อเข้ามาใช้อุปโภคบริโภคในประเทศมากขึ้นถ้าหากว่าประเทศไทยเราสามารถวางยุทธศาสตร์ดึงดูดได้ดีก็เชื่อว่าตรงนี้จะเป็นโอกาสสำคัญให้กับการลงทุนในประเทศไทยครับ
ซึ่งภายในงานเนี่ยท่านรองนายกนะครับคุณเอกนิติยังได้บอกด้วยนะครับว่าเน้นย้ำกับบรรดาผู้ลงทุนต่างๆว่าไทยยังมีศักยภาพอย่างเพียบพร้อมพร้อมรองรับนักลงทุนจากต่างประเทศนะครับในการเดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ท่านก็เน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตปฏิรูปกฎหมายเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกด้านการลงทุนพร้อมนำเสนอกลไก Thailand Fast Pass ที่จะช่วยเร่งรัดโครงการลงทุนสำคัญครับ ด้านเลขา BOI นะครับนำเสนอโอกาสทางการลงทุน 5 กลุ่มยุทธศาสตร์ของไทยประกอบด้วยอุตสาหกรรม BCG ยานยนต์ไฟฟ้าเซมิคอนดักเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงดิจิทัลและก็การลงทุนศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศทั้งหมดก็เป็นสาขาที่นักลงทุนจีนมีศักยภาพนะครับเชิญชวนให้จีนเข้ามาร่วมสร้างห่วงโซ่อุปทานกับไทยนอกจากนี้รัฐมนตรีคลังและก็ BOI นะครับยังหารือแผนการลงทุนกับบริษัทเป้าหมาย 5 รายในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนเทคโนโลยีขั้นสูงและก็หุ่นยนต์รวมถึงยานยนต์ไฟฟ้าและก็ธุรกิจดิจิทัลแล้วก็พลังงานสะอาดด้วยนะครับ
มาติดตามโครงการคนละครึ่ง plus นะคะที่สามารถใช้จ่ายต่อเนื่องได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ค่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลย้ำเตือนนะคะที่มีกว่า 14 ล้านคนค่ะที่ยังใช้สิทธิ์ไม่เต็มวงเงินนะคะถ้าเกิดว่าครบกำหนดในวันที่ 31 ธันวาคมแล้วค่ะก็จะมีการตัดยอดเงินคืนทันทีค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยความคืบหน้าการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟสแรกนะคะซึ่งล่าสุดก็ได้ผลตอบรับที่ดีจากประชาชนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการรัฐบาลขอแจ้งเตือนผู้ที่ยังใช้สิทธิ์ไม่ครบกว่า 14 ล้านคนให้เร่งดำเนินการใช้จ่ายให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะเนื่องจากเมื่อโครงการสิ้นสุดลงระบบจะดำเนินการตัดวงเงินสิทธิ์ที่คงเหลือทั้งหมดคืนโดยอัตโนมัติ ขอให้ประชาชนใช้โอกาสช่วงโค้งสุดท้ายนี้เพื่อใช้จ่ายเกิดประโยชน์สูงสุดและร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีค่ะ สำหรับการพัฒนาผู้ประกอบการมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ผ่านการ Upskill Reskill โดยร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการพัฒนาทักษะจำนวนไม่เกิน 400,000 รายแรกจะได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากทางภาครัฐ20%ของยอดขายที่เกิดจากโครงการคนละครึ่ง plus เฉพาะในส่วนที่ภาครัฐร่วมจ่ายนับตั้งแต่วันที่ร้านค้าได้ดำเนินการพัฒนาทักษะสำเร็จเป็นเงินสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทต่อรายค่ะ ทางนี้กระทรวงการคลังจะมีการประกาศผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะคะโดยแจ้งผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินและมีการ SMS ก่อนที่จะมีการโอนเงินสนับสนุนในวันที่ 25 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ